อย่างสมมติเราจะสร้างบุญสร้างทานสร้างศีลภาวนาเนี่ย ต้องมีความพอใจก่อน ความพอใจจะเกิดได้ต้องเกิดจากศรัทธาก่อนเหมือนญาติโยมมาที่วัด มาทำบุญทุกวันทุกวันเนี่ย บางคนไม่เหนื่อยหน่ายเลย อยากจะสร้างบุญสร้างกุศลของตนไปเรื่อยๆเพราะว่า สร้างแล้วมีความสุขทำแล้วมีความสุขอิ่มเอิบใจผ่องใสมีปีติเกิดขึ้น แล้วลองในนึกดูเถอะถ้าอยู่บ้านอยู่ธรรมดาธรรมดาก็อยู่ธรรมดานั่นแหละ วันผ่านไปเป็นวันเป็นคืนเป็นวันเป็นคืนผ่านแล้ววันแล้ววันเล่ารอบแล้วรอบเล่าก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาสักอย่าง แล้วก็ไม่มีอะไรสักอย่าง รอเกิดรอแก่รอเจ็บรอตายเท่านั้นเอง ผลที่สุดมาก็ไม่มีอะไรเป็นตัวค้ำ สู้เราทำอย่างนี้ไม่ได้พุทธเจ้าท่านว่าอิทธิแปลว่าฤทธิ์ บาทะเนี่ยก็การเดินไปเนี่ย หรือการก้าวไปสู่ความเป็นผู้มีฤทธิ์หรือ การเดินไปสู่ความเป็นผู้มีฤทธิ์เนี่ย ญาติโยมว่าลองคิดดูเถอะไอ้คนที่มันไม่สร้างเนี่ยมันจะไปเอาฤทธิ์เอาเดชเอาอะไรที่ไหนเอาง่ายๆญาติโยมอุตสาหากระตังทุกวันนี้ เก็บหอมรอมริบไว้บาทหนึ่งสลึงเฟื่องเนาะ เก็บรวบรวมไว้มันก็มากขึ้นมากขึ้นจนฝากธนาคารได้ เวลาโยมจะใช้เนี่ยโยมก็ต้องเอามาเบิกมาใช้ว่าตอนนี้ ต้องการจะซื้อนั่นซื้อนี่นะเงินที่เรามีเราเก็บแล้วก็เอามาใช้ได้ ทีนี้คนไม่มีเนี่ย เมื่อมันไม่มีฤทธิ์อย่างเงี้ยคือมันไม่มีเลยอ่ะมันรู้นะมันรู้นะ ก็มันจะเอาไหนมาเก็บล่ะแต่ตัวเองทำให้ถุงรั่วทำให้ถุงรั่วไปหมดนะ เล่นการพนันหนึ่งกินเหล้าเมายาหนึ่งเที่ยวกลางคืนหนึ่งคบคนชั่วเป็นมิตรหนึ่งเป็นนักเลงผู้หญิงหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วจะเอาอะไรมาเก็บล่ะ เล่นการพนันก็เล่นไปไม่จะเหลืออะไร ไม่ใช่เก็บนี่พวกเนี้ยเล่นการพนันกินเหล้านักเลงสุราเนี่ย นักเลงเที่ยวกลางคืนไม่จะเอาที่ไหนมาเก็บมันก็ไม่มีแล้ว ถุงรั่วแล้วกระเป๋ากระตังก็รั่วบุญก็ไม่สร้างไม่ต้องไปพูดเลยว่าจะเก็บเอาบุญทุนกุศลอะไรไว้ไม่มีเลย จกเผาทุกอย่างเลย และที่สุดเมื่อไม่ได้สร้างแล้ว ก็จะเอากำลังที่ไหนมา จะไปซื้อกำลังแปลว่าสิ่งที่ตัวเองมี กำลังเนี่ยพละแปลว่ากำลังเนี่ยกำลังที่ตัวเองมีเนี่ยจะเอาไปทำอะไร จะเดินไปซื้อจะเดินไปเอามันก็เอาเดินไปได้แต่ว่าไม่มีกำลังทรัพย์จะทำยังไง เพราะตัวเองไม่ทำไม่สะสมไว้นี่คือสิ่งที่พุทธเจ้าชี้ในหลักของพุทธศาสนาตรงไปตรงมาที่สุด วิริยะ ข้อที่สอง คนที่เขาต้องการความประสบผลสำเร็จของชีวิต อย่างที่มีคำกล่าวไว้สมัยก่อน มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทอย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจงอย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน เขาก็กล่าวไว้ดี มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทอย่างเงี้ย ก็มีสลึงก็ให้มันพอบาทพอบาทก็ให้มันมี10 บาท100 บาทขึ้นไป อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ก็คือซื้ออะไรจะซื้อได้ก็เตาตามกำลังที่เรามี มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจงก็ค่อยจ่ายไปใช้ไปทำไป อย่าไปกินมากจ่ายมากอันนี้ทุกวันเนี่ยเป็นหนี้บัตรเครดิตเยอะแยะ อะไรก็รูดอะไรก็รูดเข้านั่นก็รูดเข้านี่ก็รูดเขาบอกให้รูด รูดก็รูดรูดจนเป็นหนี้เป็นหนี้เข้ามาตามทวงไม่มีจะใช้หนี้มันก็เจ๊งเท่านั้นเองรูดไม่โดยไม่ดูมีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจงมันไม่เป็นอย่างนั้นมีน้อยใช้มากนี่มันตรงนี้มันก็ผิดหลักแล้วหาไม่ได้จ่ายมากมันก็เจ๊งครับเจ๊งเท่านั้นเอง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนานก็อย่างนี้แหละ ตอนนี้ภาวะเนี่ยอาตมาอย่างนี้ก็โอ้ธัมโมสังโฆ ญาติโยมมาในภาวะที่บ้านเมือง เศรษฐกิจแย่กันลงไปทั่วทุกด้านแต่โยมก็ยังอุตส่าห์มาวัดอยู่ ต้องการกำลังใจมีทุกข์หลายๆด้านแต่ละคนมีทุกข์หลายๆด้าน กรรมที่หลายแต่หลายคนหลายท่านประสบไม่เหมือนกัน แต่แน่ๆก็คือว่า โยมเนี่ยต้องการกำลังใจต้องการชี้แนะต้องการผู้ชี้แนะหนทางให้ เดินทางไปสู่ที่อันดีอันเจริญก็นี่แหละอาตมาบอกว่าต่อไปนี้เริ่มสร้างทุนบุญกุศลมีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจงหมายความว่าเริ่มทำแต่น้อยๆอย่าไปโลภว่าโอ้ต้องทำมากๆเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ บุญเนี่ยมันเกิดจากการบุญนี่มันแปลว่าพระเจ้าตรัส ไว้อยู่ที่เจตนาตรัสไว้ว่าเลยเจตนาหังกัมมังวทามิภิกขเว ภิกขเวแปลว่าภิกษุทั้งหลายดูก่อนภิกษุทั้งหลายเจตนาเป็นตัวกรรมเจตนาแปลว่าอะไรเจตนาแปลว่าความจงใจตั้งใจความจงใจตั้งใจเราจะทำบุญหนึ่งเนี่ยไม่ว่ามากก็เป็นบุญไม่ว่าน้อยก็เป็นบุญคำว่าเจตนาตัวนี้ ทีนี้เมื่อเราทำเนี่ยใจหนึ่งของทานบริสุทธิ์สองตัวเราบริสุทธิ์ใจเราบริสุทธิ์สามผู้รับบริสุทธิ์อันนี้มหากุศลเลยเหมือนโยมเนี่ย อาตมาถึงบอกว่าโยมมาไกลๆบางทีก็ลำบากโยมอยู่ใกล้วัดไหน โยมไปที่นั่นแหละใกล้จังหวัดไหนก็ไปนั่นแหละ น้อยก็ไปสร้างบุญกุศลก็เลือกเอาพระที่มันเกกมาเลเกเรก็โยมไม่ต้องเข้าหาแล้ว ก็ไปทำไมล่ะในเมื่อมีตัวมีกลิ่นเหม็นศีลยังไม่มีเลยมันก็มีแต่ขี้เท่านั้นเอง ไปทำไม ก็เลือกเอาพระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยเราก็ดูเอาดิ ทีนี้มันก็อย่างว่านะมันต้องศึกษากันมั่งเนี่ย สมณานัญจะทัศนังเอตมังคลมุตตมังพุทธเจ้าสอนไว้ในมงคลข้อหนึ่งบัตรการเห็นสมณะเป็นมงคลอันนี้ถ้าพระไม่ดีอย่างอาตมาอย่างเงี้ยถ้าอาตมาเป็นพระนอกศีลนอกธรรมแล้วโยมจะมาทำไม ใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องมาหาพระที่ท่านผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เราก็ไปอย่างนั้นแหละ เราก็ไปทำมานี่อาตมาอย่างญาติโยมมาอาตมาไม่ได้ว่าโอ้โยม มาวัดสันป่ายางหลวงเราต้องเอาสตังค์มาถวายนะต้องเอาอันนั้นอันนี้มาถวายโอ้ยไม่ต้อง โยมบางคนมาโอ้ยหลวงพ่อจนเหลือเกินจนนั่นแหละให้สร้างบุญซะแต่เดี๋ยวนี้ก็ว่าอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปเอาอะไรมากดอกหนึ่งดอกแม้แต่ยกมือไหว้มันก็เป็นบุญแล้ว ไม่ได้มาเรียกร้องเอาอะไรจากญาติจากโยมสักอย่างโยมมานี่ใครอยากจะ ถวายอะไรก็ถวายไปตามเจตนาเจตนานั่นแหละเป็นของดีที่โยมทำโยมสร้าง เมื่อเรามีเจตนาที่ดีนี่แหละบุญมันจะเกิดตรงเนี้ย วิริยะความเพียรแล้วก็ค่อยสะสมเรามีน้อยเราก็สร้างของเราไปเรื่อยๆไม่ต้องไปแข่งใคร เพียงของอันน้อยข้าวทัพพีหนึ่งก็เป็นบุญแล้วโยม ข้าวทัพพีหนึ่งเป็นบุญแล้วของทุกอย่างไม่ต้องไปแย่งแข่งกับเศรษฐีเขาทำหรอก เราก็ทำตามที่เราทำได้เนี่ยเป็นมงคลของชีวิตที่สุด นอกจากนั้น จิตเราเนี่ยต้องบริสุทธิ์ นะ พุทธเจ้าถึงบอกว่า ทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่จิตเรา จิตถ้าไม่เศร้าหมองนะจิตเตอสังกิริเถสุคติปาติกังขาพระเจ้าตรัสว่าถ้าจิตเราไม่เศร้าหมองแล้วจิตเราจะเป็นสุขจิตเราจะดี เพราะฉะนั้นขณะก่อนทำเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานวันพรุ่งนี้เราจะไปวัด เราจะมาสร้างบุญกุศล เนี่ยจิตมันดีแล้ว วันนี้ต่อไปอีก มาทำในขณะทำใจก็ดีปีติอิ่มเอิบโอ้ย ได้มาทำบุญวัดสันป่ายางหลวงครั้งหนึ่งในชีวิตเราไม่เคยได้ยินได้ฟังในสิ่งที่เราได้เคยได้ยินได้ฟังเลย หลวงพ่อพาทำ